บรรยากาศการเลือกซื้อของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดสดเทศบาล1เขตเทศบาลนครขอนแก่นพบว่า บรรยากาศโดยทั่วไปยังคงไม่คึกคัก ขณะที่การเลือกซื้อกระดาษไหว้เจ้าที่ใช้เผาก็ลดน้อยลงเพราะส่วนใหญ่ยังคงกังวลปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ที่กำลังรุนแรงอยู่ในขณะนี้นางอรทัยนุตไลอายุ 64 ปีแม่ค้าหมูสดตลาดสดเทศบาล1กล่าวว่า ปีนี้ค้าขายไม่ดีซึ่งช่วงก่อนวันจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะเริ่มมีคนทยอยออกมาซื้อของไหว้บ้างแล้ว แต่ก็ถือว่าขายได้นิดหน่อยสาเหตุอาจมาจากห้างสรรพสินค้ามาเปิดเยอะขึ้นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างพากันได้รับผลกระทบ เพราะต่างห้างขายถูกกว่าและยังมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอีกด้วย ขณะที่แม่ค้าไก่สดบอกว่าราคาไก่สดขยับขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละ5 บาท ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ85 บาทและวันนี้บรรยากาศก็เงียบเหงามาก สาเหตุมาจากห้างสรรพสินค้าเปิดเยอะขึ้นตลาดย่อยก็เยอะขึ้น เวทีพิธีการบริเวณลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงลานวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนมหามงคลหนองคาย 2568 พร้อมมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศการประกวดแข่งขันกิจกรรมต่างๆที่จัดให้มีขึ้นภายในงานในระหว่างวันที่ 22-26 มกราคม 2568 ถือเป็นเทศกาลอันสำคัญของพี่น้องชาวจีนและชาวเวียดนามเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่และวันแรกของฤดูกาลใบไม้ผลิ โดยในปีนี้การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่2ที่ได้จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในจังหวัดหนองคาย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาวจีนและชาวเวียดนามในการเฉลิมฉลองปีใหม่อันเป็นมรดกทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมและความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในจังหวัดหนองคาย